วัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ FC สู้ขู่สู้คนครับนี่ครับอยู่กับช่องครัวคุณตั๋วเก้าพี่น้องมื้อนี้มาเด็กจังน้อยได้อพี่น้องเด้อสิพามากินอาหารทะเลพี่น้องกุ้งหอยปูปลาครับวันนี้โอ้ยจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดครับ
กุ้งหอย กุ้งหอย
กุ้งหอยปูปลาครับ
ซีฟู้ด
มีหอย
คือเอาครับโอ้ยบัก
แต่มี
มื้อนี้แก้มกับข้าวปูน
หลายเด้อพี่น้องนะ เอาบ่อะไรห่างพี่น้องเอาคือเก่าครับแซ่บๆลงทะเลกันไปเลยครับ หอยครับหอย
อู้
อุ้ย
มาคำแรกแข่งมันพี่น้อง
หนูกินอะไร
กินกุ้งก่อน
มามาพี่น้องมานะครับสถานการณ์แบบนี้ก็ต้อง
ว้าว ว้าว กุ้ง
สถานการณ์บ้านเมืองของบ่ปกติพี่น้อง
โห กุ้ง
ผ่อนคลายกันไปครับ
กุ้ง
อุ้ยน่ากลัว
เย่เย่ โอ้ยเจ็บ
แซ่บพี่น้อง
แกะให้หน่อย ว้าว หนูไม่เอาหัวไข่นะ
โอ้
หนูเอาหัวไข่
จับจับ
หนูเอาหัวไข่
กุ้งไข่วะ
อืม
กุ้งไข่พี่น้อง
หัวไข่ กุ้งหัวไข่
มีขนมจีนมาไหมพี่น้องเดี๋ยวจะพันให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นไงบ้าง
อร่อย
กล้องสิอยู่ไกลเด้อพี่น้อง กล้องอยู่ไกลจักกันหน่อยมันนี่ครับอยากสิไทยให้พี่น้องเห็น location จังไหมครับ นี่ครับมาพี่น้องมา พันจังสีเลย
โอ้
บวยรถเนี่ยบวยเลย
เออยับเข้ามาอีก
ยับไปหน่อยไก่ไก่พี่น้อง
นี่น้อย
จับพี่น้องจับ
ชอบอ่ะ
ชอบทุกกล่อง จาก อาหารทะเลสดๆได้เลยพี่น้องไปซื้ออยู่อ่างศิลาเลยครับเนี่ย โอ้ผมกินข้าวเท้าเลย
อืม
หอยตัว
ซื้อร้านไหม
หอยตัวเล็กๆนะคะ หนูกินหอยตัวเล็กๆ เล็กมาก
กุ้งเนี่ย
เล็กมาก
กุ้งหนึ่งพี่น้อง
ลูกเหรอ
อย่า ยุกเขาตา จุ่มเลย สองสูตรครับที่ฟูดกับธรรมดา
แม่จะแกะกุ้งให้
เห็นไหม
หัวไข่ด้วย
ว้าวหัวไข่
หัวไข่ก็ ไข่เป็นบางตัวพี่น้อง
อ๋อ
แต่ว่าตัวผู้มันสิเป็นหัวไข่อะ
อันนี้
หนามมันทิ่ม
เอ้ามีน้ำด้วยเหรอลูก
หาง
น้ำตรงเนี้ย
อันนี้นะ
ตรงตูดมัน
ก็ปอกไว้ กินแบบยาวๆพี่น้อง
ว้าวไข่
ไข่
กุ้งสดๆครับ
อ้าว
ขนมจีนเนี่ยโอ้เขาทานนี่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ขนมจีนครับลองเบิ่ง
เบิ้งน้ำจิ้มย่างแซ่บเลย ชื่อเขา เพิ่นเฮ็ดให้ตำใหม่ๆเลยเด้
แม่หัวไข่อร่อยมาก
ซื้อแยกพี่น้อง
อืมไข่มัน
ไข่มัน
น้ำจิ้มซื้อแยกพี่น้องนะครับ มันแถมอันแถมบ่แซ่บนะครับอันแถมธรรมดา คิดถึงซาซิมิพี่น้อง
เนาะเพิ่นมีอยู่เด้
โอ้ได้เลย
อ้าว
เพิ่นมีอยู่
มีอยู่ร่างกายซาซิมิก็มีอยู่ต้นเป็นเปี้ยนเลยพี่น้องเต้นดงๆเด้งๆอยู่
ปลาหมึกอร่อย
นะครับ เทิงหมึก ทั้งกุ้ง หอยแม่นทะเลพี่น้อง
ข้าวหนูอะ
มันนั่งไปกินอยู่ร้านเขาบ่ได้พี่น้องโควิดครับตรงนี้
ขอ หัวไข่อีก
หัวไข่แม่ มันมีหัวไข่กับอีหยังนะ
หัวไข่กับไม่มีหัวไข่
หัวไข่กับตัวไข่อ่ะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆครับ
อุ้ยเดี๋ยวหางมัน
หอยแมงภู่2 กิโลพี่น้อง
50 บาท
50 บาท2 กิโล
50 บาท
อ้วนอ้วน
วันนี้ครับมึง
อ้วนอ้วน
ขอนะ ที่นี่กับเทียก้อนเนี่ยบ่ซ้ำไหน กุ้งบ่ซ้ำไหนแต่หอยมันนี่โอ้ยเนี่ยแน่ง หัวกุ้งกระยะถิ่มครับ หัวกุ้งนี่ของแซ่บเลยนะ
แซ่บ
มัก โอ้อาจารย์ มาพี่น้องมา
หอยหอย
แซ่บเนาะ
เผ็ดอยู่ตัวแล้วเนาะ
เป็นตัวแซ่บครับ อร่อยอร่อย ขอทานเลย
เนื้อมันแน่นแล้วลูกมันเคี้ยวไม่ได้เลยเนี่ย
อ้ำให้ท่านผู้ชมเลย ตัวมาขนมจีนเนาะ ขนมจีนครับพันตับ
มันเป็นยัง
มันเผ็ด
กินแบบ
มันเผ็ด
ใส่หอยยังไง
หนูจิ้มอันนี้อยู่
จิ้มแล้วมันเผ็ด
นี่ได้พี่น้องนะ
จิ้มนิดเดียว
เผ็ดไหมเผ็ดก็กินเบาๆนะลูก
จิ้มหลายปวดที่เพลิน
เออ เย็น
เย็น
อยากน้อง
โอ้ย แกะไม่ได้
เดี๋ยวบาดมือมาไม่ทำให้
พี่น้องเลยโอ้ย
แม่กินทั้งหัวเลยเหรอ
แม่ชอบหัว
หัวมันอร่อย มีขามาด้วย
หอยอร่อยมากเลย
มีปลาเนี่ย พ่อตกขอบเนาะ เล็กน้อยเบียดพี่น้อง
มาอีก
หอยตัวส้มๆ
แบบนี้ มาพี่น้องมา จวดน้ำกันครับ
มีหอยตัวส้มๆหวานๆ
ส้มหวานหวาน
ไม่มีหวานนะ
เข้าท่า
โอ้โห
ที่เด็ดเป็นน้ำจิ้มเนาะ
น้ำจิ้มแบบ เปรี้ยวอะแต่ว่าแซ่บอยู่
น้ำจิ้มมาล้างกันยัง มาขอยนี่หนึ่งพอดียัง หนึ่งพอดีอัพเลยพี่น้อง
มื้อนี้หนึ่งเอง
จัดมาหนึ่งเองเลยพี่น้องหนึ่งยูนก็ได้ครับ1,009 บาท นั่งล่างกับพี่ เดี๋ยวเตียกรณี นั่งล่างเขาจะกับบวกไปจะกับค่ากุ้งแล้วนะขั้นหนึ่งนะ
แม่แต่ว่า
กุ้ง200
ดำๆของหอยเป็นไข่จริง
ขาย
มัน
ๆใช่มันเผ็ด
เผ็ดด้วยเหรอ
หนูจิ้มเยอะเกินไป
อยากเอาว่างจังซี่พี่น้องแต่ว่ามันว่างบ่ได้พี่น้อง
แม่จ๋าเอาหัวไข่ให้หน่อยหัวไข่มันมีตัวเดียวเองเหรอ
ว่างบ่เบิดครับ
เดี๋ยวแม่ดูให้นะ
ขอว่าง
เผ็ด
จับไปพี่น้อง
จุ่มเพชรเนี่ย
ขนลุก
เดือดแห้ง
ขนชิงลุก
คนกินลูก
โอ้พี่น้อง
เอาไหน
เป็นติ้วเป็นติ้วอยู่ครับขอว่างมือ ดีพันตับเออมัน โอ้ยมองหัดตับก็อยากกินซอยจุพี่น้องเลย
ลูกอันไหนล่ะหัวไข่นี่หรอ
ต้องเป็นสีส้ม
มาพี่น้องมา นี่ครับ คือภาพพันหอย
โอ้ยกินไปกินมาเผ็ดด้วยบ่ะ
ออกเปรี้ยว
ออกเปรี้ยว
เปรี้ยวเผ็ด
ลูกไม่มีไข่มีนิดนึง
มาพี่น้องมา
ได้ไหมคะ
ปลาหอยนี่แล้วจั่วมัน
ไม่เอา
มึง
ไม่เอาจะหนูต้องการหัวไข่
เดือดแห้ง
หัวไข่ เดี๋ยวนะถ้าเจอเดี๋ยวให้นะ
ถ้าแม่เผลอกินเข้าไปอ่ะ
มันจะจับ
ก็เสียบแน่
รสชาติของเปลือกของเรา เขาต้องใช้เขาปั่นใส่ทั้งลูก
เว้ย
เนี่ย
ใช่เหรอ
เปลือกสมเปรี้ยวๆขมๆ เห็นไหม
มะนาวนี่มั้ง มะนาวขวด
ว่ากันมะนาวขวด นี่ เผ็ดไหมไม่เผ็ด
มันจะเอาหัว นางจะเอาหัว ดูยังไงอ่ะ
วีเฟสมากครับคนรีเฟส พี่สูมักกินกุ้ง ลูกละหลับเลยแม่ไม่เห็นลูกเลย
มันไม่มีอะไรหรอก
สุกมานั่งหมอนหน่อย วาย เดี๋ยวพ่อหมอนให้
นี่ไง เห็นหัวอยู่
คนกินหัวกุ้งแต่หัวกุ้งไม่มีแล้วหรอก
อ่ะลุกขยับขึ้นสักหน่อยอ่ะขยับตัวขึ้นหนึ่งสอง
โอ้ย
เอาเห็นแล้วปะเนี่ย
นั่งดี
เอา บ้าอยู่มีสุขหายไปไหนพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง
เอา อีกแล้ว
เปลือกเหรอ
เปลือก
ใครแอบกินเนี่ย
อันเล็กอยู่แล้ว มีแต่หอยตัวเล็กๆ
แซ่บๆครับ
เด็กก็กินหอยเล็กเหรอ
มันหน่วยไงเดี๋ยว บ่
อ้วนเนาะ หอยอ้วนอยู่ โลละ30 บาท พี่ชาย
หนูจะกินพ่อก็เลยซื้อมาให้
มีหอยอะไรอีกนะ
หอยหวานพี่น้อง หอยหวานเนี่ยหอยแครง
ไม่ใช่ หอยอะไรนะ
แล้วเก็บทัดไปพี่น้อง
ที่เราจะเอามาผัดอ่ะ
หอยลาย
เอาสามหอย
ตอนเช้า
หอยแมงภู่หอยลาย แล้วก็หอย แครง
หอยนางรม
หอยนางรมผมจักซี่หอยเนาะ
หอยมันบ่ค่อยแพง
เดี๋ยวถ้าใครอยากให้
หอยลายหน่วยบักน้อยโล 130
น้องมีสุขจะกินหอยอะไรก็บอกมาเลยนะคะ
นั่นพี่น้อง
หอยอะไร
หอยแมงภู่หอยลาย หอย หอยหางนางรมด้วย
โอ้โอ้ เอาข้าวไหมอ่ะ ให้มันชี้แสบท้อง
โอ้น้ำเสียงติวใหญ่ดีเนาะมึงจับปักใหญ่พี่น้อง
ยังอีกอยู่เด้
แบบ
อันนี้ปิดอย่างแน่นเลย แกะให้หน่อยได้ไหมปิดอย่างแน่นเลย
มันกลัวเด็กกินมา
โอ้ยเอ็ม
ไม่ อุ้ย สงสัยไม่สุก เอาอันที่มันเปิด เฮ้ย ใครแอบกินเนี่ย
หนู
แป้ง
โอ้ ดำดำมันอร่อยอ่ะ
ขี้มัน
ทานเนาะ
มันใช่ชื่อใคร
ขี้ใคร ไม่มีใครกินกุ้งนะขี้เกียจแกะ
โอ้
โอเครออุ้ย เดี๋ยวลองเอา
แม่
จวดครับจวด
อันนี้ยัง
เบิ่งหน่วยใหญ่แห้ง พวกนะครับ ใหญ่เด้อ โอ้แต่สำคัญคือมันอ้วนๆดีเนาะ
มีการเลือกด้วยนะว่าเจ๊
อ้วนดี
เขาต้องเบิ่งคางคืนคางแรม
โอ้โห
แซ่บเลย เสียงของความแซ่บพี่น้อง
ข้างคืนหอยมันคูสิอ้วนบ่ เพราะว่า
มาพี่น้องมาแซ่บครับ
สบาย
แซ่บ
จิ้มนิดเดียวพอแล้ว
โอ
โอ้เฮีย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 
้
มีไข่ในตัวด้วยนะ อ่ะ เนี่ยเอาไปทำไข่กุ้งไอ
ชูชิ
ซูชิไข่กุ้ง
เอาแม่กินแทนหนูแล้วเนี่ยอร่อย
โอ้กุ้งกี่พันตัววะเนี่ย
พ่อลองกินหอยตัวเล็กๆดูอร่อยนะ
เอาเหรอนี่นะ
พ่อกินแต่ตัวใหญ่ ลูกมัน
สีขาวมันอร่อยมาก
เนี่ยนะ
พ่อสีขาวมันอร่อย
อืม โอ้อยากเป็นจับ
ทำไมมันเป็นลายๆจัง
มันเป็นญาติหอยลาย
หนูว่าหอยมันแกะง่ายกว่าเพราะว่ามันแง้มออกมาเฉยๆถ้ากุ้งเนี่ยปอกจนมือชาหมดเลย
อืม นี่นะ อะไรคะ
อืม
ว่ะ
โอ้มันถือลายไปไหนเด้เดี๋ยวฮอลลาพี่ร้านน้องกันยัง
อืม
มาพี่น้อง
อีกคำหนึ่ง
นี่คำสุดท้ายเนาะ
กินพร้อมกัน
จะได้ลาพี่ลาน้องครับ
จะกินอะไรเดียว
แซ่บ แซ่บพี่น้องเอามา
พ่ออย่าเพิ่งกินนะ
หนูจิ้มอะไรอะลูก
จิ้มอะไร
หนูจิ้มอันนั้น
อุ้ย
ของแซ่บอ่ะหนึ่งสองจ้วเอาแม่จึ๊บมาครับพี่น้องมา
จ้ว
เป็นไงแห้ง พวกขอน้ำหน่อย แซ่บ
ขอน้ำหน่อย
เขาทาเลยพี่น้อง บริกินรวม2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์กินเทื่อนึง
แล้วแต่สถานการณ์พี่น้อง ตอนนี้ก็ตลาดรอบนอกกับพิษนะครับเขาพิษตลาดตอนเช้ามีแต่ตลาดแรงพี่น้อง เมื่อไปประท่านกะ จังหวะละของกันหน่อยไม่ค่ากันหน่อยครับเอ้าวันนี้ครับแนวกินแซ่บๆพี่น้องนะครับฝากพี่ตอนน้องคือเก่าคือหอยแมงภู่หนึ่งครับกับกุ้งแซ่บๆด้วยครับมีขนมจีนน้ำยาแล้วก็ เอาบ่มีน้ำยา น้ำจิ้มรสเด็ดครับ นี่ซีฟู้ดแซ่บๆครับมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครัวคุณตั๋วครับช่องแซ่บจริงๆแม่ตุกี้แล้วก็ช่องมีสุข Channel ครับมื้อนี้เข้า3คนขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง
บีสุขแฟมิลี่
เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ